สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราจะมาขอหวยกับแม่ตะเคียนทองยืนต้นนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ จะติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เพิ่งทราบนะท่านผู้ชมเนาะว่าที่นี่มีต้นตะเคียนนะท่านผู้ชม ที่ยืนต้นอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ตามแอดมินมานะครับท่านผู้ชมเนาะ ต้นตะเคียนก็เริ่มจะโตนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง เขียนตัวเลขให้ด้วยนะครับ เพิ่งมาขอครั้งแรกเนาะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองช่วย ขึ้นตัวเลขให้ด้วยนะครับ แล้วขอให้คลิปนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะแม่นะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข9แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เลข9อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูเนาะ เพราะท่านผู้ชมบางท่านก็จะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม เหมือนหลายๆคลิปนะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าเอ๊ะ ทำไมแอดมินไม่ยอมชี้ตัวเลขให้ดูนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเลข9นะท่านผู้ชม เป็นเลข9นะท่านผู้ชมเนาะตรงปลายมือแอดมินนะครับดูให้ดีๆนะท่านผู้ชม เราจะไปดูตัวเลขตัวอื่นกันต่อนะท่านผู้ชม เป็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมดูด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตรงที่ว่ามองไปเป็นเลข9บางทีก็เหมือนเลข8นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมนะตรงนี้เนาะ บางทีก็เหมือนเลข9บางทีก็เหมือนเลข8นะท่านผู้ชมแต่ตรงนี้เป็นเลข9นะท่านผู้ชมนี่หัวเลข9นะครับ9ขีดลงมานี่หัวเลข9นะท่านผู้ชม แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นเลข8นะท่านผู้ชมเนาะนี่เลข9อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม8998นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินชี้ให้ดูนะ ถ้าจะวงไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมตรงนี้เลข9เนาะเห็น9ไหมครับ9ลากหางยาวเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลข8นะท่านผู้ชม8998นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม บางคนที่เข้ามาดูคลิปก็บอกว่าทำไมไม่ชี้ให้ดูนะท่านผู้ชม มองเห็นแต่แอดมินแล้วเขามองไม่เห็นนะท่านผู้ชมบางคนก็จะพูดไปอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชมแอดมินวันนี้ก็ เลยต้องชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมเราจะหาว่าแอดมินมโนเองนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมนะมองเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเลข9เหมือนกันนะท่านผู้ชมเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันเนาะแต่ตรงนี้เป็นเลข4นะท่านผู้ชม9449 6446ท่านผู้ชมนะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม9449ท่านผู้ชมเนาะ4664ท่านผู้ชมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ9449นะครับท่านผู้ชม4664ท่านผู้ชมเนาะก็ได้2คู่ชุดท่านผู้ชมเนาะ8998 6446ท่านผู้ชม หรือจะเป็น9449ท่านผู้ชมเนาะ3คู่ชุดสวยๆท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชม เพราะบางคนเขาจะมองไม่เห็นเหมือนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะเลข9อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันเนาะอันนี้เลข4นะท่านผู้ชม9449นะท่านผู้ชมเนาะ6446ท่านผู้ชม ส่วนตัวด้านบนนะครับตรงนี้เป็นเลข9เนาะตรงนี้เป็นเลข8ท่านผู้ชมเนาะ8998ท่านผู้ชมหรือจะเป็น8668ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะท่านผู้ชม เรากำลังอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ต้นก็กำลังเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ก็แผ่กิ่งก้านสาขานะท่านผู้ชม ก็สวยงามมากนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือไม่ท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะครับ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะเราก็มีตัวเลขสวยๆมาฝากแฟนช่องของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม สวยงามนะท่านผู้ชมเนาะแผ่กิ่งก้านสาขาไปอย่างไกลเลยนะท่านผู้ชม นี่คือต้นตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามนะท่านผู้ชม เราจะเข้ามาดูตัวเลขกันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชม ถ้าเห็นแตกต่างกับตัวแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเรานะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ขึ้นอะตัวใหญ่อะท่านผู้ชม นี่เลข9ท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เลข6เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนี่เลข9นะ ด้านบนเป็นเลข6ท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข4ท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเนี่ยเราจะวงให้ดูนะท่านผู้ชม964นะท่านผู้ชมเนาะ96 69 64 46นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น4994นะท่านผู้ชมเนาะ6996นะท่านผู้ชม6446นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะตรงนี้เป็นเลข9นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข6นะท่านผู้ชมเนาะส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นเลข4เนาะ964นะท่านผู้ชมเนาะ964 3ตัวนะท่านผู้ชม964 96 69 64 46 94 49หรือจะเป็น66ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมส่วนด้านบนนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนก็จะมีเลข8ตรงนี้นะท่านผู้ชมอันนี้เลข9นะท่านผู้ชมเนาะ9889นะครับด้านบนเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะมาคลิปนี้เนาะ9889 6886นะท่านผู้ชมสำหรับด้านบนเนาะ ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชมก็เป็น964นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินซูมเข้าไปให้ดูนะท่านผู้ชม อันนี้เลข6ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เลข4เนาะอันนี้เลข9เนาะ964นะท่านผู้ชม9669 64 46 49 94หรือจะเป็น66ก็ได้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลข สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย